แล้วคุณที่เบิดแล้วคุณ
เฮ้ยไม่สะท้อนไม่สะท้อน
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นใคร
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นใคร
ปิดปิดไมค์ในเกมนี้
อ่ะกดวีอ่ะ อ่ะ
อ่ะ
อ่ะได้ยินไหม
อ่ะได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ไอ้เหี้ยมองทะลุ
ได้ยิน
แล้วกดไงวะ
เข้ามาดิสัตว์
แล้วกดไงวะ
ไปแล้ววิ่ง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 
วิ่ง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 
เดี๋ยวขึ้นบน
เดี๋ยวขึ้นบน
ไม่รู้กูวิ่งตามใครไม่รู้กัน
ไม่รู้วิ่งตามใครไม่รู้กัน
เก็บของไงวะ
เฮ้ย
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 คืออะไร
เฮ้ย
คืออะไร
กูโดนละกูโดนละ
เฮียเฮีย
เฮียเฮีย
ไอ้ที่ไอ้ที่มาทางนี้รู้สึกว่า
ไอ้ที่มาทางนี้รู้สึกว่า
กูโดนแล้วกูโดนละกูโดนละกูหนีละ
ออกไอ้ที่มา
ออกไอ้ที่มา
ไอ้ที่อยู่หลังนี้นี่
ไอ้ที่อยู่หลังนี่นี่
เอ๊ะแล้วผีมันเป็นเสียงไง
เอ๊ะแล้วผีเป็นเป็นเสียงไง
มันจำสเกร์ใส่กูแล้วเมื่อกี้
โอเค
โอเค
เคลียร์ล่างก่อนเคลียร์ล่าง
เคลียร์ล่างก่อนเคลียร์ล่าง
ปิดไมค์ในเกมนี่
มันกดวี
แท็กซี่ปิดไมค์ในเกมแท็กซี่
มันกดมัน
มันปิดไงวะ
มันปิดไงวะ
กดวี ไหมแล้วมันไม่ปิด
กดวีไหมแล้วมันไม่ปิด
อ่าแล้ว
อ่ะ
General อะ
เจเล่าอ่ะ
Radio ไหม
เสียงดังใช่ป่ะเสียงแท็กซี่
เรดิโอไหม
Radio แล้ว
แล้ว อ่ะ
อ๋อติ๊กออกได้ไหม
ติ๊กออกได้ไหม
เราก็ติ๊กถูกแล้วมันมันปิดไม่ได้
หายแล้วหายแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยคุณจะชั้นได้ดีถูกป่ะ
ไม่รู้อย่าไปกลัวเปิดทั้งหมดทุกทาง เฮ้ยนี่นี่ ทำเลยคนรู้คนรู้เส้นทาง
ของอย่างเยอะนี่มันเก็บมันเก็บไม่ได้แล้วกัน
ไอ้ทีมหายไปไหนวะ
โซโล่แล้ว อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน
รูปรูปรูป เปลเปเปอร์
อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน
เฮ้ยนาฬิกานาฬิกาผีมาผีมา
ปิดไฟแล้วปิดไฟ อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่ได้
ชิบหายแล้วสัตว์ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้ทีมอยู่คน ไอ้ทีมอยู่คนเดียว
มาเป็นตัวมาเป็นตัวเป็นตนเลยเฮีย ชิบหายแล้วเฮีย ชิบหายแล้วบอกไม่ได้ หายแล้วเพื่อนลงมาเยอะกูเลย
เอาไอ้ทีมรู้อีกแล้ว <laughs>
แล้วห้องข้างบนยังสำรวจไม่หมดเลยลงไปทำไม
เฮ้ย
มันอยู่ข้างล่างนั่น ทีมลงไป
ไปเจอประตูประตูทางออก
ไปแล้วอยู่ไหนกันน่ะ นี่นี่นี่เรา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  เรา อ่าใช่ใช่ ไม่เมื่อกี้เราอยู่บนไง แล้วมันทำอะไรนี่ เฮ้ยนี่นี่ประตูประตู
เออ
ประตูประตูทะลุได้ ทำไม่ได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่หาอะไรนี่
อืม
คือ คืออะไร
ไป
คือ มันมันคืออะไรอ่ะมันมันให้เราหาอะไร
Find Star of the Week ดาวอะไรสักไหม นี่แม่ เฮ้ยไม่มีใครตามมาเลยอ่ะ
นี่ไงทางขึ้นเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยผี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 
เจอทางขึ้นแล้ว
เฮ้ยมาช่วยหน่อยอะ
เฮ้ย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 ไปแล้ว มันขู่กูเมื่อกี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันเดินไปกูนิ้วหลังมึงหลังมึง
อยู่ไหนกันนะ
หลังมึงนิ้วหลังมึงไปแล้วกูไปแล้ว หลังมึงกันนิ้ว
อยู่ไหน
ตายแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
ตายแล้ว
เฮ้ยไอ้ทีมอยู่ไหน
ไปเลย ไป ไปไป
เฮ้ยใครนี่ใครนี่นิวอะ
นิ้ว นิ้วลงมาลงมาก่อนนิ้วลงมาก่อน
ผีอยู่ไหน
ลงมาก่อนกูตกกูตกลงมาด้านล่างไอ้สัส
ขึ้นมาขึ้นมามีบันไดอยู่มีบันไดอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทางไหนแล้ว เป็นทางไหนแล้ววะเนี่ย
อ่ะ ไอ้นิวนิวอยู่ไหนอะอยู่ข้างบนไหมอะ ไอ้ทาง นี่บันไดอยู่นี่ ทีมทีม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเหี้ย
อืมใช่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปิดไป ไปเช็คทุกห้องเอาไปทีละห้องเดียว
เดี๋ยวเราบันไดเราที่บันได เราที่บันไดทางขึ้น
นี่นี่นี่ นิวอยู่เนาะ เฮ้ย รอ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  รอรอ นี่นี่ นิวอยู่เนาะ
เดี๋ยวด้านบนเนี่ย
ไหนวะ
ด้านบน
ไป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 ทุกคน เช็คที่ห้องเลย
ไปทางไหนต่อ
เฮ้ย ไปรีบไหมไปห้องน้ำแป๊บนึงเข้า
เฮ้ยแบตเอ้ยไฟเอ้ยไฟฉายมันจะดับ
ใช่ เอาเวรแล้วทุกคนตามมาไว้ไว้ไว้พี่พี่พี่ นี่ตามมาตามมานี่นี่ตรงมาเลยแต่ทีมเออเดินมีประตูเปิดเองนี่ทางนี้ทางนี้ประตูเปิดเองนี่นี่มีมีช่องใต้ดินนี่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 คำเฮียคำเฮีย
ก็ห้องเดิมเมื่อกี้ยังไง
เอ้ยมีห้องอะไรไม่รู้
ห้องเดิมเมื่อกี้อะไรสัตว์
เอาลงมาแล้วขึ้นขึ้นทางเดิมขึ้นทางไม่เห็นประตูมันเปิดนี่ไปตามมาตามมาอย่าไปกลัวเอ้ยอะไรวะอย่าไปกลัว
หายใจเบาๆวะ
มันเป็นทางดูห้องกันเลย
ไม่ไฟฉายถ่านจะหมดกดปิดก็ไม่ได้เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเปิดสองรอบเลยเฮ้ยปืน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 
เฮ้ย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 เขียนไงวะ
อ้าวเวผีมาผีมา
ไอ้ที่เป็นไฟไฟนี่คืออะไรแดง
ไปไปไปเฮ้ยนี่ได้อะไรชูได้ทิชชู่ได้ทิชชู่
ๆโดนแดกไปแล้ว
ไหนไหนไหน
โดนโดนผีแดกไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าเก็บก่อนอย่าเก็บก่อนดูนี่เป็นไง
เก็บมันมันเก็บไงก่อนนะ
เก็บอะไรเก็บอะไรอ๋อเก็บอะไรเก็บอะไร
กดอะไรเก็บวะ
กด E กด E เปิดไม่ได้ห้อง
เหี้ยวาร์ปจังวะ
ไอ้เหี้ย เปิดไปเจอผีไหมนะ
ผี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 
โอ้ยโอ้ยหล่นหล่นหล่นเฮ้ยหล่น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 ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
มึงอยู่ไหนดี กูอยู่กับมึงอยู่
ไอ้กูอยู่คนเดียว
ด้านบน
ไอ้กูอยู่ข้างล่างคนเดียวช่วยด้วย
ไม่ไม่ กูอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เอลมีปรีด
มึงถามกู
เอลมีปรีดเอลมีปรีด
ไม่ มึงถามกูกูจะถามใครกูหลงกูหลงไม่กูชั้นกลางอยู่ที่เกิดเมื่อกี้อะตรงประตูทางเข้า
ไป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 ตามมามีห้องหนึ่งมีห้องหนึ่งนิวอยู่ไหนกลับมาชั้น
ดูทางเข้า
อยู่ทางเรา
เมาไอ้เหี้ยเมาอยู่นี่เมาตาย
ไม่ มันมืดด้วยอ่าห้องแรกเลยห้องแรกเลยที่ที่เราขึ้นมาตอนแรกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหานี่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 เห็นแล้วเห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้วอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเอาเอานิวอยู่อีกห้องนึงนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวครบแล้วครบแล้วมามารีบไปห้องข้างบนเราขึ้นไปยังไม่ดีเช็คก่อนไหมยังไม่ขึ้นนี่อะไรวะ
ทางไหนต่อนี่ เก็บทุกอย่างเก็บทุกอย่างดู
เอ้าไปไปไปจุดจุดจุดมีไฟแล้วนี่นี่นี่อะไรนี่
โอ้ไฟไฟไฟอะไรเนี่ยดาวอันนี้
นี่นี่นี่
เขียวเขียว
อะไร ไม่แล้วมันอยู่ไหน
อุ้ยเหี้ยตกใจหมีแต่
นี่นี่นี่เจอเจอไอ้นี่ไบเบิลไบเบิลอยู่ตรงนี้ข้างล่างข้างล่างนี่นี่มีจุดไฟตรงนี้นี่จุดไฟนี่เราเราเราอยู่ข้างบนแล้วไอทีมา
กูได้แบตเตอรี่แล้วสัตว์ รอรอนะ รอนะ อยู่ด้านบนไอ้สัตว์
เฮ้ยมียาด้วยมียาด้วย
เออแบตเตอรี่เลย
เก็บไป
แล้วมันแล้วมันใช้ยังไง
กด E อย่าทำไมเราคนเดียวนี่แบตไม่หมด
มึงดูดีๆมันกำลังลดเรื่อย
เออของเรายังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยบักไหม
ๆนี่กูลายตากูจะอ้วก
เดี๋ยวไปกิน
เมาอย่างไรเมาแบบเมาเอ๋เลยนะ
ไอ้เหี้ยแล้วแบบมันอยู่ไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงจอดจอดตรงนึง
เฮ้ยพี่พี่ไอ้พี่ไอ้เหี้ยผีผีแลบลิ้น
อ้าวด้านบนมีด้านบนอีก
ข้างบนข้างบนทีมาเร็วมาเร็วมีทางมีทางมีทางมีผีก็ต้องมีทางขึ้น
เฮ้ย
เจอไหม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 เดี๋ยวมาทางนี้นะ
เจอเจอกุญแจเจอกุญแจนี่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 ตั้งเหลืองเนี่ย
ไอ้เหี้ยมีทางอีกไอ้เหี้ยน่ากลัวน่ากลัว
ได้แล้ว นี่อันนี้อยู่ห้องไหนแล้ววะ เจอแล้วเจอแล้วอันนี้อยู่ห้องไหน นั่นไงกูเดินได้แล้ว
ใช่ ลงกันไปทุกคนเนี่ยพร้อมกันเราตามหลังไอ้ทีม
ดูดูดู
นี่นี่นี่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ไหม
ห้องไหนวะ
ใช่ โอ้ไอเนี้ย
นั่นไม่ตั้งเขียวอยู่เลย
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วไบเบิลไหมไบเบิลไหมไอ้ไฟทูอะไรอยู่ข้างบนไงเข้าบ้านเลยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยผีผีผีมึงอยู่ไหนมึงมึงอยู่ไหนฮัลโหลมึงอยู่ไหนออกมาตกหน้าเลยเนี่ย
เฮ้ยเจออ๋อไม่ใช่แต่เป็นอยู่ส้วม
ไปไปไป
เฮ้ยพวกมึงจอดจอดแป๊บหนึ่งได้ไหมกูปรับแสงจอขี้โกงเลยขี้โกงเลยสัส
ได้ได้ได้ ทำไมเราคนเดียวแบตไฟฟ้าไม่ไม่รู้อ๋อนี่เหลือเหลือครึ่งเนี้ยจะหมดละ
มาไปไปไปกูขี้โกงเลยเหี้ย
ไปไปนำนำนำ
กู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 จะอ้วกเลยเหี้ย
นี่นี่ทาง ทางนั้นไปยัง
เฮ้ยกูเก็บอะไรมาวะ
ทางนี้เหมือนยัง ไปโบกข้างล่างข้างล่างตามมาตามมาตามมา
อ๋อ กูเก็บมั่วๆได้เฉยเลย
ไม่ใช่ใช่นำหน่อยนำหน่อย
กูมีถ่านสองก้อน
ตามมาตามมา นี่ไบเบิลอยู่นี่ เฮ้ยเอ้ยอะไรนึกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าอยู่ไหนวะ
นี่ไง
อ่าได้แล้วได้แล้ว
ไม่ใช่
อะไรนะไฟทูอะไรนะ
แล้ว ใต้ดินยัง
จุดเทียนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถช่วยด้วยเร็วเร็วเร็ว
แบตกูจะหมดแล้ว
ไอ้กูตายเฮียกูตาย เฮ้ยหาทางขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย อันนี้เจอ
กูจะอ้วกไอ้เหี้ย กูเมาเกมไอ้สัส
ยืนเลย นี่นี่
กูไม่บอกเลยกูจะ กูจะอ้วกจริงๆ
เฮ้ย
ไม่ใช่โมชั่นเดียวเกมมันมืดเองแล้วมันเห็นแค่ด้านหน้า
เฮ้ยขอทานหน่อย
มันลายตา
ไอ้เหี้ยขอทานไปเป็นหมดเป็นหมดหมดแล้วหมดแล้ว ไอ้เหี้ยผีผีผี
ใช่กูรู้แค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ยผีมาที่กูกูใจเต้นกูใจเต้นอยู่ลูก เหี้ย เฮ้ยมันเปิดประตูมาแล้ว นี่มันเปิดเปิดประตูทางนั้นทางนั้น ข้างล่างข้างล่างเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจเต้น ดูให้ดูให้ ไม่มีไฟมีมีฐานอีกไหม ผีอยู่ข้างล่างผีอยู่ข้างล่าง ไอ้ที่มีอยู่ไหนก่อนนี่
ด้านบน
อืม
อยู่ไหนเดียว
โอ้โดนโดนโดน
โดน โดนแดกแล้ว
เฮ้ยใครใครใครโดน ไอ้
กูโดนแดก
ไอ้ทีมไอ้ทีมโดนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
มันช่วยได้มันช่วยได้ต้องหาต้องหา
ไม่รู้ไม่เห็นดีมันมืด เนี่ยกูจะอ้วกไอ้สัสไม่รู้ว่าอ้วก
ไม่ไอ้ทีมอยู่ไหนไอ้ทีมอยู่ไหน
ไม่รู้มองไม่เห็น
ไอ้ผีผีผีไอ้เหี้ยเออนี่นี่นี่ เมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้เห็นเป็นรูปร่างลอยไปแล้วไอ้ทีมอยู่ไหน
เจอแล้วกูอยู่ชั้นใต้ดินเนี่ย มีระเบียง กูคลานไปมี
อยู่ไหนวะ
มีระเบียงมีบันไดเขา
ทีมหน่วยพยาบาลมาแล้ว
กูเดินลงมาด้านล่าง
ใจรอหน่อย
กูกำลังเดินลงมาด้านล่าง
วะ
แล้วกูช่วยตัวเองได้ด้วย
ลุกได้ อ้าวเหี้ยหลง เฮ้ย
กูอยู่ไหนก่อน
นิวนิวเออขึ้นไปขึ้นไปเจอที่บันไดบันไดทางเข้าทางเดิม เราเพิ่งได้ กันหมดแล้ว แล้วมันปิดไม่ได้ที่จริงไอ้ทีมอยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ทีม นี่นี่นี่มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
เฮ้ยใครเดินสวนกูเมื่อกี้
ไอ้ที่ ไอ้ทีมอยู่ข้างล่างเปล่า
เดินบน
เอ้ยชั้นสอง
ใต้หลังคาเนี่ย
เป็นไรเปิดไม่ได้ ตามมา
แล้วกูอยู่ไหนนี่ที่เดินสวนกู
ตามมาทีมนิวเกาะหลังเราไว้เบ็ดเบ็ดเราได้ฐานมาเมื่อกี้
กูปวดขี้เลยสัส
ไอ้ นี่นี่ ไอ้ทีมอยู่อีกห้องนึงอีกห้องนึง ฮัลโหล อยู่ไหนวะ เออเออเออเกือบไม่อยากลงไหม
อยู่แล้ว
อ๋อนี่เจอนะที่ข้างบนนี้ บนนี้ที่เราขึ้นไปไหม
ไม่ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย จะตาย
รีบใจย้าย ห้องนี้ยังไม่สำรวจ มาแล้วทีมหายเดินหวะเราว่ากดเดินหวะไม่ต้องกดวิ่งมันจะอ้วกเอา อ่า ว่ามีต้องมีผีแน่รู้สึกไหมบ้าน ไม่วิ่งเดี๋ยวเราจะหลงเอานะ หาก่อนหาก่อนหาก่อน ไม่ใช่เลยมืดแต่เดี๋ยวตายแน่เนี่ย
กดเพิ่มเลือดเพิ่ม
กด E กด E ไหมกดกดที่เลขกดที่เลขเลขข้างล่างที่มันมีอุปกรณ์อยู่
ที่มันเลือดกูเหลือสี่สิบ
เจอกัน เฮ้ยนี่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 ถ่านถ่านถ่านแบตเตอรี่ แล้วที่มัน เอ้ยใคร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 เปิดมา แล้วทีมหาย
อยู่ในห้อง
ปิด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 เดี๋ยวผีมาเดี๋ยวผีมา อ่ะเงียบแล้วไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยพี่อะไร ดัง
นี่ถ้าเรายืนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย กูโดนอีกแล้ว
นี่นี่เสียงไปทางนี้เสียงไปทางนี้ เดี๋ยวหาของก่อน ให้มันเดินลากไปก่อน
อยู่นิ่งๆนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ดิมเดิน เอามีด้วย ไอ้นี่เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กุญแจกุญแจ เก็บไม่ได้
อืม
ไปช่วยทีมก่อนไอ้ทีม ตายไหม
ดีนะ ไอ้ด้านหน้ามีกันเมดด้วยแต่มันไม่ได้ ไม่เอาได้ด้วย
ทางล่างทาง
ไม่ต้องไม่ต้องช่วยกูกูขึ้นกูไปเองนะ
<laughs> เออ พวกเราต้องการคุณทีม เดี๋ยวนะ เปิดห้องก่อน จะได้วิ่งหนีทัน
มีร่างเสร็จตรงนี้น่าจะเยอะ
ใครโดนผีล่ะ
ห้องเก็บวาง
เนี่ยตายยัง ไหนไหนไหนตรงไหน ไหน เอาถ่านไฟไฟ ไปเอาแบตเตอรี่ไหม นี่
อยู่ชั้นใต้ดินนี่ที่มันเดินลงทางรู
แบตเตอรี่
นี่ที่รูเลย
ไอ้เหี้ยโดนผี
เนี่ย ที่ ที่ว่าง น้องกูฝึกวันแรก
ไหนไหนไหน ไม่ได้ไม่มีไหมค่าสติ
กูเหี้ยอะไรกูไม่รู้อยู่ไหน อยู่ชั้นแรกนะ
เออเอาตาย ทีมเออนิวให้เราคิวอะไรนี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้าทำไมตายอ่ะ เบอร์สี่ เอ้า นิวไม่ใช่ไอ้นี่คือเอาเลือดไปสั่งเวย มันมันเขียนว่าไอ้ไอ้เซลิฟายเซลิฟิก ทูบลัด เอาเลือดเราไปเอามันมันเหมือนเอาเลือดเราไปให้ในไอ้เหี้ยนี้ ไม่ไม่มีไม่มีแล้วโอ้ตายเฉยเลย
หน้าประตูที่เกิดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หาทีมก่อนนี่ทีมอยู่ไหนตัว
อยู่หน้าประตูที่เกิด
ตัว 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 jump scare เราอยู่ไหน
ฮะ
ตัวเทงตัวเทงเราต้องไปรับ support ก่อน ไม่ไอทีไอทีมมันลุกขึ้นมาแล้วอ่ะเอาไหนผี
ขึ้นมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนผี
กูเก็บได้นะ
สแกนอยู่
เก็บได้อันหนึ่ง
waiting for the devil to the let you go อ่ะเหี้ยของจะหมดแล้ว อ่ะทีนี้
กูเก็บไปเลยสัตว์
กูหยุด เอาตายเลยว่ะ เขาไม่มียาช่วยด้วยช่วยด้วย
เออคือเบยแบบไอ้ไอ้นี่มันค่านี่มันไม่มีแล้ว หลอดที่สองนะ
กูอยู่ กูอยู่ไหนวะ
ไม่มีไม่มี
Hello friend
ไอ้หลอดที่สองกูหมดแล้วเพื่อนเราที่ไหน ไอ้ค่านั้นหลอดที่สองกูมันหมดแล้ว มันไม่ใช่หลอดที่สองนี่
ไม่เฉพาะคนเดียวไหมอ่ะ
เนี่ยหลอดสีขาวเนี่ย
กูอยู่ไหน
มันไม่เพิ่มเลย
กูอยู่ กูอยู่ห้องเช่ห้องใต้ดินเปล่าวะ เฮียเราเรามีคน
มันเป็นที่อะไร
เราชุบไม่ได้เราไม่เราไม่มียา นี่เร็วเร็วเร็วเห็นแสงไฟแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย นี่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  ข้างล่างข้างล่างห้องห้องข้างล่าง ใครก็ได้ ช่วยด้วย
ไม่มีแบนเนต
อ่าไม่มีเป็นเน็ตตายกู โอ้ย กูเราลายมากกว่านะ
ไม่ไหวนะไอ้เหี้ยมันจะอ้วกไอ้สัส
เราพูดมือเลยนี่ตอนนี้ อ้าวผีไล่อีกแล้ว ไปตายที่กัน อย่าชุบก่อนนะ ไอ้ทีมยืนนิ่งไปแล้ว ชุบเลย ไปชุบหน้าผีกัน
ครับ ครับช่วงออกไปดีเนี่ยดีไหม
ไม่เราอะต้องเดินออกจากตรงนี้นะผีล่าเลย
เอ้ย เอ้ย เนี่ย เนี่ย กูลาก่อนไอ้สัสไม่ไหว
ต่อหน้าต่อตา
อ้วกมันอ้วกไม่ได้
อ่ะทีมออกแล้ว
เยี่ยเมาน่ะเมาเกมไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วสองคนเราจะรอดไหม
นี่มึงเล่นกันได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยเห็นแล้ว อ่ะทีมไม่เล่นแล้ว
นี่มึงเล่นกันได้ไงวะเนี่ยแบบกูเหงื่อแตกเลย
เออเราก็ไม่รู้สึกอะไรเราใส่แว่นไง
ไม่ได้ ไม่ได้ว่าเกมมันน่ากลัวเหี้ยแบบมันเห็นแค่ไฟแวบๆกับ สิ่งผ่านหน้าแล้วมัน มันเมามันไอ้เหี้ย
เนี่ยเสียใจด้วย
เหี้ยเหงื่อซกเลยสัตว์เหงื่อออกเต็มตัวเลยเหี้ย
นาวาไม่ชินน่ะ ไงแล้วอยู่ข้างบนแล้วขึ้นไงวะ ต้องหาเกมอื่นมาเล่นกันแล้วนะ Left four Dead อะเล่นไหม
กูเป็นบ่อยเลยเมื่อก่อนเมาแต่กูหายไปนานแล้วอยู่กลับมาเป็นหลายเมาจอนะ ไม่ภาพมันเห็นนิดเดียวเกินมันเห็นน้อยเกินนะ
ไม่ชินไม่ชิน
เหมือนมึงมองผ่านรูท่ออ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงสายไปสายมา เหี้ย
นิวเสียใจด้วยเราจะเราน่าจะถูกตายเนี่ย
เหงื่อย้อยจกเจกจกเจกเลยเหี้ย
เดี๋ยวทางออกนั่นขึ้นอยู่ไหนวะ เอาเรา
นี่เดี๋ยวกูมากูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เนี่ยแบบ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ เริ่มใหม่ไหม เออไปออกดีกว่า ไม่เจออะไรหากันไม่เจอ นิว